และกุ้งนะคะ วันนี้นะคะเครื่องนะคะ ครบเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวไลลาขอช้อนฟองนะคะที่อยู่หน้าผิวน้ำแกงของเรานะคะออกนะคะ เพราะว่าฟองตัวนี้นะคะจะทำให้รสชาติอาหารของเราไม่อร่อย แล้วก็จะทำให้อาหารของเราเสียง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และอีกเช่นเคยค่ะ กับเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูง่ายๆ แต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนค่ะ เมนูในวันนี้นะคะ รับรองว่าเป็นเมนูที่แซ่บจี๊ดโดนใจแน่นอนค่ะ เมนูที่ว่านี้นั่นคือเมนูต้มแซ่บเย็นตาโฟในแบบฉบับของ lailachillchill เองละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวปลาหมึกกรอบค่ะ แมงกะพรุนค่ะ น้ำเย็นตาโฟ เต้าหู้ปลา กุ้งสด ปลาหมึก พริกแดงจินดา ใบมะกรูดนะคะ ข่า ตะไคร้ ผักชี ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของตัวผงปรุงรส น้ำมะนาว และน้ำปลาค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ จะรอช้าอยู่ทำไมคะ รีบไปลงมือทำกับไลลากันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะสำหรับการทำเมนูต้มแซ่บเย็นตาโฟนะคะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ ให้พอร้อนนะคะ พอน้ำเริ่มพอร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ในส่วนของตัวรากผักชีลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ ข่านะคะ ใบมะกรูดค่ะ เราจะต้มนะคะ วัตถุดิบเหล่านี้นะคะ ให้เดือดแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเราก็เริ่มสลดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวแมงกะพรุนลงไปค่ะ ปลาหมึกกรอบนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ ให้ตัววัตถุดิบเราสลดนะคะ รอให้น้ำเดือดอีกรอบเราก็จะใส่วัตถุดิบตัวอื่นๆตามลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะ พอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะใส่วัตถุดิบตัวต่อไปนะคะ นั่นคือเต้าหู้ปลาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาหมึกค่ะ และกุ้งนะคะ วันนี้นะคะเครื่องนะคะครบเครื่องเลยค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อนะคะให้วัตถุดิบต่างๆสุกนะคะ ในช่วงนะคะระยะเวลาที่รอวัตถุดิบสุกนะคะช่วงนี้เราก็จะทำการปรุงรสเลยค่ะซึ่งเราจะปรุงรสนะคะกันด้วยในส่วนของตัวน้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสนะคะ เติมพริกแดงจินดานะคะเพื่อความแซ่บเผ็ดร้อนให้กับเมนูต้มแซ่บของเรานะคะ ในส่วนของวัตถุดิบนะคะแล้วก็ส่วนประกอบในเมนูนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยนะคะไลลาได้ทำการแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆไว้ที่ใต้คลิปแล้วค่ะเป็นเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะแต่รับรองค่ะว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนนะคะและเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบใจคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ค่ะที่ช่อง lailachillchill นะคะจะได้ไม่พลาดเมนูดีๆแบบนี้ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวไลลาขอช้อนฟองนะคะที่อยู่หน้าผิวน้ำแกงของเรานะคะออกนะคะเพราะว่าฟองตัวนี้นะคะจะทำให้รสชาติอาหารของเราไม่อร่อยแล้วก็จะทำให้อาหารของเราเสียง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะถ้าใครอยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นสมุนไพรนะคะหอมแตะที่จมูกมากเลยค่ะ พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะตอนนี้ โอเคนะคะตอนนี้นะคะเมื่อทุกอย่างเดือดแล้วแล้ววัตถุดิบต่างๆสุกดีแล้วไลลาจะทำการปิดแก๊สค่ะนะคะแล้วเราก็จะทำการเติมในส่วนของตัว น้ำซอสนะคะเย็นตาโฟใส่ลงไปเลยค่ะ กวาดให้หมดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ ว้าวน่าทานเลยนะเห็นไหมคะ แล้วก็จะเติมด้วยน้ำมะนาวนะคะ หอมมากเลยค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูต้มแซ่บเย็นตาโฟในแบบฉบับของ lailachillchill นี่น่าทานไหมล่ะคะเดี๋ยวไลลาจะทำการนำไปตักเสิร์ฟนะคะพร้อมรับประทานค่ะเดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูต้มแซ่บเย็นตาโฟนะคะ ในแบบฉบับของ lailachillchill เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เมนูนี้แซ่บและก็ชิลสมชื่อไหมคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำเลยค่ะวัตถุดิบนะคะ และก็ส่วนประกอบในเมนูนี้ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ แถมวิธีการทำนะคะ ก็ง่ายด้วยนะคะ ใช้เวลาไม่มากด้วย ดูสิคะ สีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะเอามาทานคู่กับข้าวสวยก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาลวกเส้นใหญ่ทานคู่กันนี่ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ นี่ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาตินะคะ ต้มแซ่บเย็นตาโฟในวันนี้นะคะ ของไลลารสชาติจะแซ่บเผ็ดร้อนแค่ไหนนะคะ มาค่ะ มาทานไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ โหยสุดยอดเลยค่ะ แซ่บจริงๆค่ะนะคะ ต้มแซ่บนี่แซ่บสมชื่อเลยนะคะ แบบนี้ไลลาต้องขอตัวไปทานให้หมดชามเลยละกันนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ